สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับวันนี้ก็จะเป็นซีรีส์เสน่ห์ในตัวคุณและสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของคุณนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะครับผมสวัสดีชาวราศีมีนทุกๆท่านด้วยนะครับผมจะเป็นพลังงานรวมนะครับในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมว่าเสน่ห์ที่ดึงดูดคนรอบข้างของคุณในช่วงนี้จะมีเรื่องอะไรและอะไรที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจของชาวราศีมีนในช่วงนี้นะครับผมอ่ะแล้วสำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่อ่าผมเรียนเรียนเอาไว้ในคลิปก่อนนะครับผมว่าเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอ่าแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะให้ผมทำนายแบบส่วนตัวให้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับผมและสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามเกือบๆจะ ห้าพัน ท่านแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้เวลาหนึ่งทุ่มเวลาเดิมนะครับก็จะมีกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการนะครับผมดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามในช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมและสำหรับท่านที่อยากจะร่วมสนุกรายวันให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปก็สามารถเขียนชื่ออายุพร้อมคำถามเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมคนละหนึ่งคำถามนะครับและสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับเสน่ห์ในตัวของชาวราศีมีนนะครับผมในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมขอเสน่ห์ของชาวราศีมีนในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยนะครับผม ขอเสน่ห์ของชาวราศีมีนนะครับผม ขอเสน่ห์ของชาวราศีมีน ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยนะครับผม เสน่ห์ของชาวราศีมีนนะครับผมในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยคุณจะมีความรู้สึกอ่าคุณทำอะไรเนี่ยค่อนข้างจะรอบคอบมากๆนะครับผมคุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะครับผมคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณจะคิดก่อนที่คุณจะทำเสมอๆนะครับผมและคุณก็จะเป็นคนที่ไม่มองอะไรแค่ตื้นๆนะครับผมคุณจะมองเป็นคนที่มองการไกลนะครับผมในช่วงนี้เนี่ยความคิดความอ่านของชาวราศีมีนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างจะรอบคอบค่อนข้างจะคิดก่อนที่จะทำเสมอๆแล้วค่อนข้างจะมองอะไรไปในอนาคตก่อนเสมอๆช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ทางความคิดเยอะมากนะครับผมและคุณก็มีการดูแลค่อนข้างจะดีด้วยนะครับผมคุณจะดูแลคนรอบข้างได้ดีมากๆนะครับผมจะมีความเป็นแม่หรือความเป็นพ่อสูงมากๆนะครับผมคุณจะสามารถที่จะดูแลคนรอบข้างที่เข้ามาหาคุณได้เกือบทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องหรือคนรักหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมคุณจะมีความอบอุ่นและคุณจะเป็นลักษณะที่เป็นที่พึ่งพาคนรอบข้างได้โดยเฉพาะเรื่องของความคิดของคุณนะครับผมคุณจะเป็นคนที่คิดอะไรละเอียดรอบคอบมองกันไกลแล้วก็ดูแลผู้อื่นเป็นอย่างดีนะครับผมและคุณก็มีภาพของการที่คุณพยายามมุ่งมั่นในการที่จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะมีดวงเปิดใน การติดต่องานในแดนไกลด้วยนะครับผมตรงนี้จะเป็นเสน่ห์ของคุณมากๆนะครับผมคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะครับผมและคุณเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบและตรงนี้ทำให้คุณเป็นที่พึ่งพาสำหรับคนรอบข้างได้และคุณก็ดูค่อนข้างจะอบอุ่นและก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงสูงมากๆนะครับผมเป็นที่พึ่งพาของคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องลูกหลานหรืออะไรต่างๆนะผมช่วงนี้ชาวราศีมีนค่อนข้างจะมีความอบอุ่นและค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงกับคนรอบข้างมากๆแล้วค่อนข้างจะดูแลคนรอบข้างได้ดีแล้วคุณก็มีเสน่ห์ในเรื่องของความคิดมากๆแล้วผมคุณจะเป็นคนที่คิดก่อนแล้วก็ค่อยพูดเสมอนะครับผมซึ่งตรงนี้ทำให้คนรอบข้างคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณเป็นที่พึ่งพาได้นะผมเสน่ห์ในเรื่องของความอบอุ่นในเรื่องของความเป็นแม่หรือความเป็นพ่อสูงของคุณนี่แหละครับผมและในเรื่องของการที่สามารถที่จะนำพาคนรอบข้างไปสู่ชัยชนะไปสู่ความสำเร็จได้นี่แหละครับผมอาจจะเป็นเสน่ห์มากๆสำหรับชาวราศีมีนนะครับผมในช่วงนี้ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม ช่วงนี้คุณจะเจอปัญหาอะไรไม่คาดฝันอะไรต่างๆแต่คุณก็จะมีความใจเย็นมากๆนะครับผมในการที่จะจัดการแก้ไขปัญหานะครับผมคุณจะเจอคุณจะเป็นนักแก้ปัญหาที่เก่งมากๆนะครับผมแล้วก็ทำให้คนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างจะฝากความหวังหรือฝากอะไรต่างๆไว้ให้คุณนะครับผมคุณจะเป็นคนที่ปรับสมดุลตัวเองได้เก่งนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรที่ผิดความคาดหมายหรือเจอเรื่องอะไรต่างๆคุณจะใช้ความใจเย็นและใช้ความรอบคอบในการจัดการแก้ไขมันได้เสมอนะครับผมมาช่วงนี้เนี่ยความคิดหรือความอ่านหรือว่าอะไรต่างๆมันจะทรงพลังมากๆสำหรับชาวราศีมีนนะครับผมทำให้ตอนนี้คนเป็นที่แบบว่าอะไรครับเป็นที่พึ่งพาเป็นที่พึ่งพิงสำหรับคนรอบข้างได้ดีมากๆแล้วผมคุณจะเป็นนักแก้ปัญหาที่เก่งมากใจเย็นมากนะครับผมและคุณก็มีความอ่อนโยนมากๆด้วยนะครับผมในเวลาที่เจอวิกฤตหรือว่าเจออะไรที่ผิดความคาดหมายนะครับผมคุณจะใช้ความใจเย็นใช้ความอ่อนโยนปลอบประโลมคนรอบข้างนะครับผมทำให้ตอนนี้คนทั้งหลายทั้งแหล่จะฝากคุณไว้เป็นที่พึ่งนะครับผมเป็นที่พึ่งทางจิตใจนะคุณจะมีคำพูดดีๆมีความคิดดีๆมาให้คนรอบข้างเสมอนะครับผมทำให้ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ที่ย่ำแย่แค่ไหนนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะคุณจะสามารถฝ่ามันไปได้และคุณจะเป็นผู้นำที่ดีได้สำหรับคนรอบข้างแล้วก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มีความละเอียดรอบคอบมีความคิดก่อนทำมีการมองไปอนาคตนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะนำพาคนรอบข้างไปสู่ชัยชนะได้เป็นเสน่ห์เป็นพลังงานของชาวราศีมีนที่ทรงพลังมากๆในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมเสน่ห์คุณอยู่ที่ความคิดอยู่ที่ความรอบคอบของคุณเลยนะครับผมแล้วก็เป็นนักแก้ปัญหาที่เก่งมากๆแล้วก็ใจเย็นมากๆด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูให้ต่อนะครับผมว่าคุณมีเสน่ห์ด้านไหนอีกนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับผม โอ้ โอ้โห โอ้ช่วงนี้นะครับผมคุณมีความใจเย็นมากๆนะครับผมแล้วคุณก็ค่อนข้างจะพูดน้อยนะครับผมคุณจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะทำมากกว่าพูดนะครับผมคุณจะเป็นลักษณะที่การคุณจะใช้เหตุใช้ผลและใช้ความใจเย็นในการฝ่าอุปสรรคเสมอๆนะครับผมไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไรที่เป็นปัญหาเจอความไม่ชัดเจนอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมคุณจะไม่กระโตกกระตากนะครับผมคุณจะมีความใจเย็นมากมีความสุขุมลุ่มลึกมากๆนะครับผมช่วงนี้ชาวราศีมีนเนี่ยจะมีพลังงานจะเหมือนกับรับพลังงานจากพระจันทร์มาเลยนะครับผมคุณจะมีความละเอียดรอบคอบมีความคิดที่ค่อนข้างเปิดมีความใจเย็นนะครับผมกับการปรับสมดุลเนี่ยขึ้นมาทั้งสองกองเลยนะครับผมสูงมากๆนะครับผมทำให้คุณสามารถจัดการแก้ไขปัญหาเกิดเจอเรื่องอะไรที่แบบเป็นวิกฤตหรือเจออุบัติเหตุนะครับผมคุณจะสามารถที่จะเคลียร์กับตรงนั้นไปได้ด้วยการที่แบบความใจเย็นหรือการประเมินสถานการณ์อันรอบคอบของคุณนะครับผมอาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนมีพลังงานของความใจเย็นและความละเอียดรอบคอบและความคิดที่ค่อนข้างจะสุขุมลุ่มลึกมากๆนะครับผมแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะปล่อยวางกับได้กับทุกๆเรื่องนะครับผมช่วงนี้ชาวราศีมีนใจเย็นมากๆนะครับผมคุณนิ่งมากนะในการที่จะแก้ไขปัญหาหรือต่างๆนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดคนรอบข้างสูงมากๆนะครับผมคุณจะมีความสุขุมลุ่มลึกมีความเป็นผู้ใหญ่มีความปล่อยวางมีความใจเย็นมีความรอบคอบและมีความคิดดีๆมาให้คนรอบข้างเสมอนะครับผมซึ่งตรงนี้มันทำให้คุณดูอบอุ่นมากๆนะครับผมคุณดูอบอุ่นคุณดูรักครอบครัวคุณดูใจเย็นคุณดูสุขุมคัมภีรภาพมากๆนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนในช่วงนี้นะครับผมพลังออร่าของคุณเนี่ยจะเป็นพลังของความเป็นผู้ใหญ่ของความสุขุมรอบคอบของความละเอียดในความคิดและการจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างด้วยความใจเย็นนะครับผมและทำให้พลังงานของคุณหรือเสน่ห์ของคุณในช่วงนี้จะเป็นในเรื่องของความอบอุ่นมากๆนะครับผมคุณจะดูเป็นที่พึ่งพาได้สำหรับหลายๆคนสำหรับครอบครัวถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณก็จะเป็นแนวแบบว่าเป็นความเป็นพ่อสูงมากการดูแลครอบครัวดีมากๆแล้วผมถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณก็จะเป็นผู้หญิงที่อบอุ่นให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆค่อนข้างที่จะดูเป็นมีความเป็นแม่สูงมากๆนะครับผมช่วงนี้เนี่ยชาวราศีมีนค่อนข้างจะมีความใจเย็นค่อนข้างจะแก้ปัญหาอะไรต่างๆได้ดีและทำให้ตรงนี้เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดคนรอบข้างของคุณมากๆนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับผม โอ้ ถึงแม้ว่าคุณจะมีโอ้ถึงแม้ว่าคุณจะมีความใจเย็นนะครับผมแต่คุณก็เป็นคนที่มีความเด็ดขาดด้วยนะครับผมภาวะความเป็นผู้นำของชาวราศีมีนในช่วงนี้นี่พุ่งปี๊ดเลยนะครับผมเวลาที่คุณตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยไม่ใช่หรือว่าในจุดที่คุณจะต้องปล่อยวางหรือจุดที่คุณจะต้องพับในในในแผนการอะไรต่างๆก็ตามผมคุณจะมีความเด็ดขาดนะครับผมในครั้งที่คุณบอกว่าใช่คุณก็จะทำจนถึงสุดความสามารถแต่ในวันใดที่คุณบอกว่าไม่ขึ้นมานะครับผมคุณก็พร้อมที่จะเดินจากมันไปอย่างชัดเจนเหมือนกันนะครับผมความละเอียดรอบคอบเพราะว่าชาวราศีมีนช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่คิดก่อนประเมินสถานการณ์ก่อนเสมอนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไม่ตัดสินใจอะไรอย่างมุมบามนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณตัดสินใจอะไรเนี่ยคุณจะตัดสินใจด้วยการที่คุณไตร่ตรองมาแล้วนะครับผมคุณก็เลยมีภาวะของการเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณพูดว่าไม่ ก็เมื่อไหร่ก็ตามนะผมคนรอบข้างจะต้องฟังคุณนะครับผมเพราะว่าเป็นการที่คิดวิเคราะห์แยกแยะของคุณมาแล้วนะครับผมแล้วช่วงนี้คุณก็เป็นลักษณะที่คุณไม่ลืมในสิ่งอะไรต่างๆด้วยนะครับจะเป็นช่วงที่คุณมีความละเอียดรอบคอบคุณไม่ลืมกับงานเก่างานใหม่หรืออะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็เสน่ห์ข้อหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนด้วยนะครับผมว่าใครใครทำอะไรให้คุณเนี่ยคุณก็จะจำฝังใจไปจนตายด้วยนะครับผมจะเป็น พลังเสน่ห์สำหรับชาวราศีมีนมากๆด้วยนะครับผมช่วงนี้นี่คุณมีความใจเย็นคุณมีความสุขุมความมีระภาพคุณมีความเป็นผู้นำสูงแล้วคุณก็มีการประเมินสถานการณ์ทุกอย่างได้อย่างรอบคอบแล้วคุณก็ไม่ลืมที่จะเก็บตกในสิ่งอะไรที่มันตกค้างด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ในเรื่องของความคิดและในเรื่องของความละเอียดในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะครับผมความออร่าของความเป็นผู้ใหญ่ของความอบอุ่นของชาวราศีมีนค่อนข้างจะพุ่งสูงมากๆนะครับผมในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมแล้วก็เป็นเสน่ห์ในตัวของคุณที่จะส่งให้คนรอบข้างเนี่ยลุมเข้ามาหาชาวราศีมีนนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมมาดูสิ่งที่อยู่ในใจของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับผมสิ่งภายนอกของคุณหรือว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความอบอุ่นนะครับผมค่อนข้างที่จะมีการละเอียดรอบคอบในความคิดในการอะไรต่างๆก็ตามเดี๋ยวมาดูภายในจิตใจของคุณกันบ้างนะครับผมว่าในใจของชาวราศีมีนเป็นยังไงนะครับขอสิ่งที่อยู่ในใจของชาวราศีมีนด้วยนะครับผม ขอสิ่งที่อยู่ในใจของชาวราศีมีนในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยนะครับผม โอ้โห โอ้สิ่งที่อยู่ในใจของคุณก็เอาจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยจะต่างกับสิ่งที่อยู่ภายนอกเท่าไหร่แล้วผมคุณมีความว่ามองโลกในแง่ดีนะครับผมคุณมีการมองโลกที่ค่อนข้างจะมองไปในทิศทางที่ดีเสมอๆนะครับผมใครที่เขามองในในช่องทางเวลาที่เจอปัญหานะใครจะมองแบบว่าแย่หรือมองอะไรต่างๆคุณจะสามารถหาจุดดีในสิ่งที่มันแย่ๆได้เสมอนะครับผมมาช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมองอะไรค่อนข้างจะสดใสแล้วคุณก็มีความสดใสอยู่ในหัวใจไม่ใช่น้อยนะครับผมถึงแม้ภายนอกของคุณเนี่ยคุณจะดูเหมือนรอบคอบคุณเหมือนอะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่ในจิตใจของคุณนะคุณมีการคิดคุณมีการที่มองทุกสิ่งทุกอย่างไปหลายๆช่องทางนะครับผมแล้วคุณก็มีความที่ค่อนข้างที่จะมองถึงความสำเร็จนะครับผมแต่ว่าในบางครั้งนะครับผมในบางครั้งคุณจะมีภาพของความที่คิดมากหรือว่าวิตกกังวลบ้างก็ตามนะผมแต่ในบางครั้งเนี่ยคุณก็มีดวงมาช่วยด้วยนะผมในช่วงนี้นะครับผมคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเวลาที่คุณผ่านวิกฤตหรือผ่านอะไรต่างๆไปได้นะครับผมจะไม่ใช่แค่จากความคิดจากอะไรต่างๆของคุณอย่างเดียวนะผมในบางครั้งเนี่ยคุณก็ผ่านมันไปได้แบบดวงๆแบบฟุกๆเหมือนกันนะครับผมแต่ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนจะเข้าทางชาวราศีมีนไปซะหมดเลยนะครับในตอนนี้นะถึงแม้ในบางครั้งเนี่ยคุณจะมีความเครียดบ้างก็ตามหรือว่ามีความวิตกกังวลอะไรต่างๆบ้างก็ตามนะครับผมแต่คุณก็จะกลบมันเอาไว้ด้วยความที่คุณต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวหรือเสาหลักของคนรอบข้างนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณจะเก็บความเครียดเอาไว้อยู่ในใจของคุณคนเดียวคุณจะไม่เปิดเผยสิ่งนี้มาให้คุณจะมาให้ใครรับรู้นะครับผมถึงแม้ใครบางคนเนี่ยจะคิดว่าคุณเก่งคิดว่าคุณเป็นที่พึ่งพาอะไรได้แค่ไหนก็ตามนะครับผมแต่คุณแอบซ่อนความเครียดอยู่ในใจนะผมและในบางครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณดวงดีเหลือเกินที่คุณผ่านมันไปได้แล้วผมในบางครั้งเนี่ยคุณก็มีความรู้สึกว่าเออถึงแม้ อะไรต่างๆมันจะไม่ค่อยเป็นใจหรือไม่ค่อยเป็นไปตามที่คุณคิดนะครับผมแต่คุณกลับสามารถผ่านตรงนั้นไปได้นะผมและสิ่งที่คุณรู้สึกหลายๆครั้งนะผมบางครั้งคุณท้อนะไม่ใช่ว่าคุณไม่ท้อนะผมเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของคุณนะครับผมบางครั้งเวลาที่เจอกับวิกฤตเจอปัญหาอะไรต่างๆเข้ามาถึงแม้คนคนนู้นคนนี้จะฝากความหวังไว้ที่ชาวราศีมีนก็ตามนะผมแต่ชาวราศีมีนจะแอบท้ออยู่ในใจนะผมเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องเป็นเสาหลักนะครับผมคุณจะต้องเป็นที่พึ่งพาสำหรับคนรอบข้างคุณเลยแสดงออกสิ่งนี้ออกมาไม่ได้นะผมและในบางครั้งหลายๆครั้งด้วยนะผมจะเป็นดวงจะเป็นโชคที่คุณทำให้คุณฝ่าวิกฤตหรืออะไรต่างๆแต่คุณก็ไม่สามารถไปบอกเขาได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วที่คุณสามารถเป็นผู้นำได้หรืออะไรได้เนี่ยก็ดวงนะ <laughs> มี เพราะฉะนั้นบางครั้งหลายครั้งคุณอยากจะท้อถอยคุณอยากจะล้มเลิกคุณอยากจะหนีหายหรืออยากจะล้มอะไรก็ตามนะผมชาวราศีมีนช่วงนี้เหมือนจะแข็งแกร่งเหมือนจะคิดเหมือนจะรอบคอบเหมือนอะไรต่างๆแต่ในในใจจิตใจจริงๆลึกๆคุณมีความท้อคุณมีการที่อยากจะยอมแพ้อยู่หลายๆครั้งนะครับผมแต่เนื่องจากคุณเป็นคนที่ต้องเป็นที่พึ่งพาของคนรอบข้างหรือเป็นที่มุ่งหวังของคนรอบข้างนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนช่วงนี้คุณน่าจะแบกรับภาระอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับผมทำให้คุณต้องเก็บความความท้อแท้หรือความเครียดอะไรต่างๆไว้ในจิตใจนะครับผมแล้วก็กลบมันไว้ด้วยความสดใสหรือว่าด้วยความมองโลกในแง่ดีนะครับผมคุณจะมีความซับซ้อนอยู่ภายในจิตใจพอสมควรนะครับผมถึงแม้คุณจะมีความรู้สึกอยากจะท้ออยากจะหนีปัญหาอยากจะล้มเลิกอยากจะอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแต่คุณก็จะใช้ความมองโลกในแง่ดีความสดใสอะไรต่างๆที่คุณมีในจิตใจเป็นแรงพลังขับดันให้คุณอยู่เสมอๆนะครับผมทำให้คุณสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์หรือว่าใช้อะไรทุกอย่างของคุณได้ด้วยความใจเย็นถึงแม้ในบางครั้งหรือหลายๆครั้งคุณจะใช้ดวงเป็นตัวช่วยบ่อยๆก็ตามนะครับผมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็มักจะออกมาดีเสมอๆสำหรับชาวราศีมีนซึ่งตรงนี้เป็นแรงขับดันให้คุณแล้วก็เป็นเสน่ห์สำหรับชาวราศีมีนมากๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม โอ้โห ช่วงนี้เนี่ยครับผมช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะมีอารมณ์ซับซ้อนมากๆแล้วผมถึงแม้คุณจะรู้ว่าคุณทำอะไรอ่ะคุณรอบคอบแล้วคุณก็รู้ว่าคุณทำแล้วมันจะต้องประสบความสำเร็จก็ตามนะครับผมแต่คุณก็กลัวเหมือนกันนะครับคุณก็กลัวความผิดพลาดกลัวความล้มเหลวแล้วคุณก็รอคอยใครบางคนมาช่วยเหลือคุณเหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่าช่วงนี้ชาวราศีมีนเนี่ยคุณดูเหมือนกับพึ่งพาใครไม่ค่อยจะได้นะผมเหมือนกับคนรอบข้างจะเป็นฝ่ายพึ่งพาคุณมากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นความเจ็บปวดหรือความอะไรต่างๆความท้อความอะไรต่างๆหรือความเครียดต่างๆคุณก็เลยต้องเก็บซ่อนเอาไว้ภายในนะครับผมแล้วคุณก็จะปลอบประโลมตัวเองด้วยตัวเองแล้วผมด้วยการมองโลกในแง่ดีพยายามมองหาความสำเร็จหรือว่าช่องทางหรือว่าทางออกนะครับผมคุณจะมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะเป็นที่พึ่งพาสำหรับคนรอบข้างสูงนะครับผมถึงแม้ภายในของคุณคุณจะแอบกลัวคุณจะแอบเครียดคุณจะแอบท้อแท้สิ้นหวังอะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่คุณแสดงมันออกมาไม่ได้เลยนะครับผมถึงแม้คุณจะรอคอยใครบางคนก็ตามนะผมที่มาแบ่งเบาภาระให้คุณบ้างแต่ดูเหมือนคนรอบข้างก็จะพึ่งพาอาศัยอะไรไม่ค่อยได้นะผมช่วงนี้ชาวราศีมีนเนี่ยจะต้องเป็นผู้นำนะผมแล้วก็จะต้องใช้สมองใช้สติปัญญาค่อนข้างจะสูงมากๆด้วยนะครับผมแต่ว่าคุณก็ทำมันได้ค่อนข้างจะดีนะผมคุณก็ทำมันได้ค่อนข้างจะดีแล้วคุณค่อนข้างจะฝ่า วิกฤตหรือฝ่าสถานการณ์อะไรต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณได้ค่อนข้างจะดีนะผมถึงแม้ในหลายๆครั้งคุณจะอาศัยดวงช่วย <laughs> ช่วยเหลือช่วยให้มันผ่านมันไปได้ก็ตามนะครับผมแต่ชาวราศีมีนช่วงนี้จะเป็นลักษณะที่อ่ะคุณมีภาวะของอารมณ์ที่ค่อนข้างจะซ้ำซ้อนนะครับผมแล้วคุณดูท่าทางแล้วชาวราศีมีนช่วงนี้พึ่งพาใครไม่ได้เลยนะครับผมสิ่งที่ปลอบประโลมคุณได้ดีที่สุดในช่วงนี้ก็คือตัวคุณเองแล้วเหรอผมคือการมองโลกในแง่ดีการมองโลกในสิ่งสวยงามของคุณเองนั่นแหละผมในบางครั้งที่คุณท้อในบางครั้งที่คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกอยากจะหนีออกจากปัญหาหรือออกจากอะไรต่างๆแต่คุณก็จะคิดอยู่เสมอว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะดีไปเองแล้วตรงนี้นะครับผมเป็นแรงขับดันเป็นแรงกระตุ้นให้คุณฝ่าวิกฤตมันไปได้ถึงแม้ในหลายๆครั้งคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นดวงหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยคุณโชคดีที่ผ่านมันไปได้แต่จริงๆไม่ใช่ครับผมเป็นการที่คุณไม่ยอมแพ้เป็นการที่คุณมีธงปักเอาไว้ว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ถึงแม้คุณจะเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคเจอกับอะไรต่างๆก็ตามคุณไม่ท้อไม่ไม่ท้อถอยกับมันนะครับผมแล้วคุณก็ไม่ยอมให้ดาบมาปักคุณนานด้วยนะครับผมคุณพร้อมที่จะสลัดตัวเองแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ ให้ปัญหามันหลุดออกไปจากตัวคุณนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวราศีมีนช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆและสามารถที่จะเป็นที่พึ่งพาหรือเป็นความหวังของคนรอบข้างได้เสมอสำหรับชาวราศีมีนนะครับผม อ่ะแล้ววันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีมีนเพียงเท่านี้นะครับผมกับเสน่ห์ของชาวราศีมีนในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผมและสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในนะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมชอบไม่ชอบยังไงในคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้และสำหรับท่านที่ชอบช่อง Tarot with Tul ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ